สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการ fakie ollie ข้ามของนะครับ หลายคนอาจจะเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับการข้ามของนะครับหรือขึ้นขอบอะไรพวกนี้ในด้าน fakie นะครับก็ในคลิปนี้ผมเลยมาทำคลิปไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังเริ่มฝึกหรือกำลังเจอปัญหาเกี่ยวกับการ fakie ollie ข้ามของหรือขึ้นขอบต่างๆนะครับก็จะบอกเป็นในแนวทางที่ผมได้ใช้มานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการวางเท้าแล้วก็วิธีเล่นกัน การวางเท้าของผมนะครับ ก็จะเหมือน fakie ollie หรือเหมือนพวก half cab กับพื้นเลย เท้าที่แปะก็จะอยู่จุดตรงนี้นะครับผม ในเทคนิคของผมนะครับผมจะใช้เทคนิคเหมือนเรา fakie half cab นิดๆนะครับผม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนที่กำลังจะฝึกข้ามของก็ควรที่จะฝึก half cab ให้ชินในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เราแบบเวลาข้ามของหรือขึ้นอะไรพวกนี้ทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับถ้าเรามีพื้นฐานการ half cab มาตอนที่ไหลมา เท้าที่แปะกับผมจะถีบออกไปประมาณเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับก็คือนิดนึงครับคือผมจะไม่แปะไปตรงๆนะครับก็เหมือนกับเรา half cab เลยครับแต่ half cab เราจะเอาไหล่กับตัวเราไปให้ครบรอบใช่ไหมแต่เนี้ยเหมือนกับจะไปแค่ช่วงเอวข้างล่างนะครับแต่เรา half cab ครึ่งหนึ่งนิดเดียวครับไม่ไม่ต้องแบบดึงขึ้นมาให้มันขวางขนาดนั้นนะครับแต่ว่าแบบประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับให้แผ่นมันแบบเฉียงนิดหนึ่งเนี่ยครับแล้วมันจะข้ามง่ายกว่าที่เราแบบแปะตรงๆนะครับผมอันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้ตลอดคือผมจะเกร็งไหล่ไว้นะครับตอนที่เราแปะและดึงขึ้นมาจังหวะที่แบบแผ่นแบบเฉียง สี่สิบห้า องศาเงี้ยผมก็จะเกร็งไหล่ไว้แบบไม่ให้ไปเกินรอบนะครับแล้วพอจะแบบเราคิดว่ามันข้ามแล้วผมก็จะแบบเหมือนกับดึงไหล่กลับมาในด้านเดิมนะครับถ้าเรามีพื้นฐานจากการ half cab แบบนี้เราจะเข้าใจได้ไม่ยากเลยและอีกข้อหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับคือเราต้องหาระยะที่เราแปะแผ่นเนี่ยให้ถูกต้องนะครับถ้าสังเกตจากในคลิปนะครับจะเห็นได้เลยว่าผมแบบหาระยะแปะที่แบบก่อนถึงอุปกรณ์แบบนิดนึงนะครับผมก็ไม่เข้าไปใกล้นะครับผมเพราะว่า fakie เราต้องแบบเหมือนกับเราถีบแผ่นใช่ไหมเราต้องดึงตัวมาอย่างเงี้ยเราต้องหาจังหวะที่มันแบบแปะแล้วแบบแผ่นมันไม่ไปโดนอุปกรณ์ที่เราจะข้ามนะครับหาจังหวะให้ถูกนะครับหรือใครที่แบบ half cab ชินแล้วนะครับก็ให้ half cab ข้ามไปก่อนให้ชินแบบนี้จะช่วยได้เยอะเลย ครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยการทิ้งน้ำหนักนะครับผมตอนที่เราเล่น fakie ollie เนี่ยหรือเป็นพวก nollie หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบบเท้าหน้าเรา back อย่างเงี้ยเราต้องดึงตัวมาข้างหลังนะครับคือเราจะไม่ทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้าทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตอนที่ back แผ่นมันไม่ขึ้นมานะครับผมอันนี้สำคัญนะครับคนที่มี basic จากการ fakie ollie บ่อยๆแล้วก็จะรู้ในจุดนี้นะครับโดยรวมแล้วสำหรับการ fakie ollie ข้ามของนะครับมันก็มีเทคนิคที่ไม่เยอะนะครับคือเราต้องมีพื้นฐานการ fakie ollie กับพื้น fakie half cab สองท่านี้ผมคิดว่าถ้าเราทำได้ชินแล้วเราก็จะทำความเข้าใจได้ไม่นานนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากนะครับผมก็มาบอกเทคนิคแล้วก็แนวทางสำหรับคนที่เริ่มฝึกนะครับเพราะว่ามีหลายคนถามเข้ามานะครับอันนี้ก็ไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาทยอยตอบยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับแล้วเจอกัน